วันนี้วันพระนะคะ อาจารย์เจ้าสัวก็เพิ่งออกจากยานเสร็จ จิตใจเบาโล่งและก็สบายมากเลยค่ะ ส่งพลังบุญ พลังบารมีให้กับลูกศิษย์และกัลยาณมิตรทุกคน จิตเดิมแท้ของพวกเรา เมื่อเจอพายุพัดเข้ามาในชีวิต บางคนก็สร้างกำแพงไว้เพื่อต้าน แต่คนที่ฉลาดมากพอ เขาจะสร้างกังหัน ตักตวงผลประโยชน์จากอุปสรรคที่เกิดขึ้นกันนะคะ เมื่อเรามีจิตตั้งต้นที่สงบนิ่ง เราจะรู้เลยว่าอุปสรรคที่เข้ามานั้นล้วนก่อเกิดประโยชน์ให้เราทั้งสิ้น เหมือนเด็กน้อยกว่าจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จะต้องหัดเดิน หัดทานอาหาร หัดขับถ่าย ล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะเจอแนวทางของตัวเอง เมื่อเราเจอแสงสว่างในเส้นทางที่เราจะดำเนินไปของแต่ละคนนะคะ บางคนก็เห็นทางสว่างที่ชัดเจน บางคนก็คลุมเครือ บางคนก็ยังมืดมน แต่อาจารย์เจ้าสัวเชื่อว่าทุกคนสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดี เพราะทุกคนนั้นไม่ขังตัวเองไว้กับอดีต อดีตคือเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ มีทางเดียวคือหมั่นทำบุญสร้างบารมี เพื่อจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เพื่อจะทำให้ชีวิตเรานั้นได้รับแต่สิ่งที่ดี เหมือนการลงทุนกับตัวเอง การลงทุนกับตัวเองนี้มีหลายช่องทาง ล้วนก่อเกิดประโยชน์ กำไรและผลลัพธ์กับตัวเราทั้งสิ้น เมื่อเราแข็งแรง เมื่อเราได้กำไร เมื่อเราอิ่มเต็มมีความสุข เราก็สามารถที่จะส่งความสำเร็จ ส่งบทเรียน ส่งวิธีการดีๆ ให้กับคนที่เรารัก ให้กับกัลยาณมิตร อาจารย์เชื่อแน่นอนว่าทุกคนล้วนอยากต้องการรับรู้เรื่องราวประสบการณ์ของคนที่ดำเนินธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตมาแล้วทั้งสิ้น ลงทุนเรียนรู้ ลงทุนหาวิธีการทางลัด ที่จะทำให้เราสำเร็จกันเถอะนะคะ หาผู้รู้ หาคนที่ประสบผลสำเร็จ หาคนที่ได้รับสิ่งที่เราต้องการ ฟังเรื่องราวของเขา ฟังวิธีการของเขา แล้วนำมาประยุกต์ นำมาเชื่อมร้อย นำมาปรับใช้กับวิธีการของเรา ถ้าเราทำแบบเดิม คิดแบบเดิม เราก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆ ถ้าเราลองเปลี่ยน ลองประยุกต์ ลองปรับแนวทางของคนที่สำเร็จ แล้วมาใช้กับวิธีการของเรา อาจารย์เชื่อแน่นอนเลยค่ะว่า คุณจะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายและก็ไว ตามทิศทาง ตามเวอร์ชั่นของแต่ละคน เชื่อ เคารพ ศรัทธา และรักตัวเองเยอะๆ คุณจะรู้เลยว่ามันง่ายมาก มันง่ายจริงๆ ลองทบทวน ลองปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีการทำบุญที่ง่ายที่สุดค่ะ คือการทำบุญกับพระอรหันต์ คนให้ชีวิต คนที่ทำให้เราได้มีชีวิตเกิดมาบนโลกใบนี้ คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ คือคนที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราคาดหวังได้ง่ายและไว วันนี้วันพระนะคะ อยากจะให้ทุกคนขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ แล้วพรที่ได้รับนั้นจะทวีคุณค่ามหาศาล ทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตเราได้เร็ว ไว และก็ง่ายมากขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่คือพระอรหันต์ของเรา แล้วเราจะล่วงรู้เลยว่าง่ายมากที่ท่านกายทิพย์ท่านจะให้พรสมใจตามปรารถนาของเรานะคะทุกคน